นี่ที่รักจอดรถไว้ตรงไหนกันเนี่ยจำเลขที่จอดรถของตัวเองได้หรือเปล่าอะฮะเธอพาเขาเดินหารถมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮัลโหลบอกมาตามตรงนี่มึงลืมที่จอดรถสินะ
ใช่เขาเป็นลูกผู้ชายพอที่จะยอมรับว่าตัวเองจำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ที่ไหน
สรุปคือมึงลืมจริงๆสินะ
แต่เขาก็รอบคอบมากพอที่จะมีแผนสองถ้าเกิดกรณีที่ตัวเองจำไม่ได้ว่าจอดรถไว้ช่องไหนอันนะเพราะว่าเขาถ่ายรูปเลขที่จอดรถมาน่ะสิ
ก็แค่เนี้ยไหนเปิดรูปสิ
<laughs> ได้เทเด
ええええ
เอ๊ะ
え。
บบอกเขาทีว่าเธอไม่ได้ถ่ายมาแค่รูปเดียว
เขาจำได้ว่าก็ถ่ายมาหลายรูปอยู่นะแป๊บแป๊บอึด เอา